สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการวิเคราะห์ข่าวแล้วก็กราฟนะคะ จากโบรกเกอร์ ATFX ประจำวันที่ ห้า มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ข่าวตามตารางกันก่อนนะคะ เมื่อคืนนี้นะคะ ก็มีแถลงการจากคุณเจอโรม พาเวลนะคะ ประธานธนาคารกลางของอเมริกานะคะ เดี๋ยวมิวจะมาเล่าสรุปให้ฟังเนาะ แล้วสำหรับข่าวสำคัญของวันนี้นะคะ ไฮไลท์เลยจะอยู่ที่ สองทุ่มครึ่งนะคะ จะมีรายงาน average hourly earning นะคะ ก็คือค่าเฉลี่ย ค่าเฉลี่ยรายได้รายชั่วโมงนะคะของคนอเมริกานะคะ แล้วก็มี non farm payroll นะคะ ซึ่ง non farm เนี่ยคาดการไว้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด เค นะคะ ก็คือคาดการว่าจะมีการจ้างงานประมาณ หนึ่งแสนเก้าพันเจ็ดร้อย ตำแหน่งนะคะ สูงกว่าตัวเลขคราวก่อนด้วยนะคะ ตัวเลขคาดการณ์ค่อนข้างสูงอย่างนี้ ถ้าตัวเลขประกาศจริงออกมาสูงเหมือนตัวเลขที่คาดการณ์นะคะ ก็น่าจะทำให้ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นไปอีกนะคะ แข็งค่าต่อเนื่องนะคะ จากเมื่อคืนที่แข็งค่าจากคุณเจอโรม พาเวลพูดแล้ววันนี้จะแข็งขึ้นไปอีกนะคะ แต่ว่าถ้าประกาศออกมาน้อยกว่าที่คาดการณ์หรือน้อยกว่าตัวเลขก่อนหน้านี้ก็อาจจะมีหวังสำหรับคนที่กำลัง sell ดอลลาร์แล้วก็ buy พวก อี ยู จี ยู อยู่นะคะ สองทุ่มครึ่งนะคะ อย่าลืมนะคะ แล้วก็ข่าวสำคัญประกาศ สองทุ่มครึ่งเช่นเดียวกันนะคะ ก็คือ unemployment rate นะคะ ก็คืออัตราการว่างงานนะคะ คาดว่าจะคงเดิมนะคะ อยู่ที่ หกจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วฝั่งแคนาดานะคะ จะมีประกาศดัชนีผู้จัดการฝ่ายซื้อจากสถาบัน ไอ วี นะคะ คาดการไว้อยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดสอง นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาอ่านสรุปของคุณเจอโรม พาเวลที่แถลงการเมื่อวานนะคะ ซึ่งทุกท่านน่าจะสงสัยนะคะ พูดอะไรทำไมกราฟวิ่งขนาดนั้นนะคะ อี ยู ลงแรงมาก ทองก็ร่วงด้วย จี ยู ก็ลงนะคะ ส่วนดอลลาร์แข็งค่ามากนะคะ อันนี้คือซอสข่าวเนี่ยจะอยู่ที่รอยเตอร์นะคะ ถ้าใครอยากอ่านแปลไทยนะคะ ตัว Bank of Thailand Scholarship Page เขาก็มีการสรุปไปให้ด้วยนะคะ ก็โดยรวมสรุปนะคะ คือคุณเจอโรม พาเวลเนี่ย เขาก็กล่าวว่าสหรัฐเนี่ยกลับมาเปิดเศรษฐกิจอีกครั้งเนี่ยหลังจากมีการผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์ก็จะทำให้เงินเฟ้อเนี่ยดีดตัวขึ้น เพราะว่าพอเขาผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์ก็จะมีการกิจกรรมทางเศรษฐกิจเกิดขึ้นนะคะ หลายๆท่านก็ออกไปจับจ่ายซื้อของนะคะ แล้วก็ออกไปท่องเที่ยวใน ส่วนรัฐของตัวเองนะคะ เพราะว่าบางรัฐนี่ก็ยังไม่ให้ไม่อนุญาตให้ออกเดินทางนอกรัฐนะคะ พอพอเริ่มมีการจับจ่ายใช้สอย แล้วก็มีกิจกรรมทางเศรษฐกิจเนี่ยก็จะทำให้เงินเฟ้อเพิ่มขึ้นนะคะ แต่ว่าคุณเจอโรม พาเวลก็ยังยืนยันว่าการปรับตัวของเงินเฟ้อครั้งนี้ยังไม่มีความรุนแรงเพียงพอที่จะทำให้เฟดเนี่ยขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้นะคะ ก็คือถึงแม้จะเฟ้อแต่ตอนนี้เขาก็ยังไม่ขึ้นอัตราดอกเบี้ย แล้วคุณเจอโรมก็ยังระบุว่าการที่ภาวะเงินเฟ้อจากราคาสินค้าดูเหมือนดีดตัวขึ้น เนื่องจากมีการเปรียบเทียบกับฐานซึ่งอยู่ในระดับต่ำมากในปีที่แล้วนะคะ คือปีที่แล้วเนี่ยเศรษฐกิจค่อนข้างแย่ฐานมันก็เลยต่ำ ปัจจุบันมันก็เลยดูเหมือนว่ามันดีดตัวขึ้นสูงนะคะ แล้วก็บอกอีกว่าการที่เฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะเศรษฐกิจจะต้องมีการจ้างงานอย่างเต็มศักยภาพ และเงินเฟ้อจะต้องอยู่เหนือระดับ สองเปอร์เซ็นต์ อย่างยั่งยืนด้วยนะคะ คือเขาบอกช่วงนี้มันแค่เฟ้อชั่วคราวเขายังไม่ขึ้นอัตราดอกเบี้ย ต้องขึ้นอย่างยั่งยืนแล้วการจ้างงานต้องดีนะคะ เฟดถึงจะมีการพิจารณาในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนั่นเองนะคะ ซึ่งการจ้างงานก็ดูวันนี้ด้วยนะคะ ประกาศ Non-Farm นะคะ แล้วก็เมื่อวานก็จะมีประชุม OPEC ด้วยนะคะสำหรับข่าว OPEC แล้วก็ข่าวอื่นๆ เดี๋ยวให้คุณหนุ่มมาเล่าให้ฟังเนาะ แต่เดี๋ยวมิ้วขอพูดถึงกราฟ อี ยู ก่อนนะคะ เมื่อวานที่มิ้วบอกว่าเขามี ที่ให้แนวรับไว้ที่ราคา หนึ่งจุดศูนย์สองสี่สี่ บอกว่าถ้า ปรับตัวลงมาได้ก็น่าจะลงไปต่อถึง หนึ่งจุดสองศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะคะ ถ้าเมื่อวานเนี่ยใคร sell ตามเนาะ ที่บอกว่าถ้าทะลุผ่านแล้วก็ sell ตามเนี่ยน่าจะได้ ที พี กันนะคะ แล้วก็มีการทะลุผ่านแนวรับที่ หนึ่งจุดสองศูนย์ ด้วยนะคะ แล้วก็ลงไปจนถึง หนึ่งจุดหนึ่งเก้าห้า เลยค่ะ มีแนวโน้มจะลงต่ออีกนะคะ แต่ว่าถ้าเราดูใน time frame day เนี่ย คือเรายังจะมองว่า อี ยู เนี่ยเป็นขาขึ้นได้อยู่นะ เพราะว่าตอนนี้อาจจะเป็นการพักตัวขาขึ้นก็ได้ ถ้าเขายังไม่หลุดนี้นะคะ แล้วก็กาง Fibo ลองดู ระยะในการพักตัวของเขานะคะ จาก high นี้กับ low นี้นะคะเดี๋ยวลองกางดูก็จะเห็นได้ว่าถ้าเขาทะลุแนวรับนี้นะคะ หนึ่งจุดหนึ่งเก้าห้า เนี่ย ก็สามารถลงต่อได้จนถึงที่ หกสิบเอ็ดจุดแปด นะคะ ที่ราคา หนึ่งจุดหนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด นะคะ ก็เหลือระยะอีกประมาณ ห้าร้อยหกสิบหก point โดยประมาณนะคะ ถ้าอยู่แนวนี้ก็ยังถือว่าเป็นอ่า เทรนขาขึ้นอยู่แต่แค่พักตัวเฉยๆนะคะ แต่ถ้าหลุดนี้ไปปุ๊บเนี่ยเราต้องเปลี่ยน bias แล้วนะคะ คิดว่าอ่า อี ยู อาร์ ยู เอส ดี เนี่ยน่าจะเป็นเทรนขาลงแล้วนะคะ เพราะว่าตัว Dollar Index เนี่ยช่วงนี้แข็งค่ามากเลยค่ะ ถ้าสมมุติว่าประกาศ Non-Farm มาดีนะคะ ก็น่าจะขึ้นไปอีก อี ยู ก็น่าจะลงไปอีกนะคะ <laughs> น่ากลัวมากๆเลยค่ะ คุณหนุ่ม คุณหนุ่มคิดเห็นเหมือนเหมือนมิวหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ ก็แอบกลัวอยู่ เพราะว่าตอนแรกก็วิเคราะห์ไว้ เราวิเคราะห์ตั้งแต่ต้นต้นสัปดาห์แล้วเนาะว่าอาจจะเป็น sideway up นะครับ ก็ตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้ว แล้วก็กำลังทำ high นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น sideway up จริงพอทำ
ใช่ค่ะ
high เสร็จก็อาจจะน่าจะย่อลงมาได้นะครับ แต่แต่วันนี้น่ากลัว
ใช่ค่ะ
วันนี้น่ากลัว เพราะว่าตัวเลข Non-Farm ก็ออกมาค่อนข้างสูงนะครับ คาดการณ์ครั้งที่แล้วแค่ สี่สิบเก้า เค นะครับ รอบนี้คาดการณ์ไว้ที่
ใช่ค่ะ
หนึ่งร้อยเก้าสิบ เค ถ้าผมจำไม่
มามาเป็นหลักแสนตำแหน่งเลยนะคะ แล้วก็ Dollar Index เนี่ยก็คือปิดยืนเหนือ
ใช่ใช่
อ่า high นี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เริ่มน่ากลัวนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวข่าวอื่นๆ แล้วก็การวิเคราะห์กราฟ เดี๋ยวส่งต่อให้คุณหนุ่มเลยค่ะ
ได้ครับ ขอบคุณคุณมิวครับ ขออนุญาตแชร์จอนะครับ ก็ข่าวที่ จะมาเล่าให้ฟังในวันนี้ก็จะเป็นข่าวเกี่ยวกับ OPEC เนาะ เมื่อวาน OPEC มีการประชุมนะครับ แล้วเราคาดการณ์ว่าน่าจะมีการ น่าจะมีการเพิ่มกำลังการผลิตใช่ไหมครับ ทีนี้เนี่ย ผลออกมาเมื่อวานนะ ผลออกมาก็คือ OPEC นะครับ ยังคงกำลังการผลิตเท่าเดิมนะฮะ OPEC แล้วก็ OPEC Plus เลยนะครับ คงกำลังการผลิตเท่าเดิมเลยนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ยังไม่มี deadline ด้วยนะครับ เพราะว่าเนื้อหาข่าวออกมา จากอันนี้อันนี้จาก ข่าวจากเพจทันโลกกับ Trader เค พี นะครับทันโลกกับ Trader เค พี ก็ออกออกมาบอกว่า OPEC ยัง คงการคงการผลิตไว้ณ จุดเดิมนะครับก็คือ เจ็ดจุดสอง ล้าน อ่าไม่ใช่สิลดกำลังการผลิต เจ็ดจุดสอง ล้านบาร์เรลใช่ไหมครับแล้วก็ที่เหลือมีเท่าไหร่ก็ยังคงการกำลังการผลิตเอาไว้นะครับทำให้นะครับทำให้น้ำมันดิบนะครับราคาน้ำมันดิบพุ่งสูงขึ้นนั่นเองนะพุ่งขึ้นไปที่ ตอนนี้นะครับราคาณตอนนี้คือหกสิบสี่เหรียญนะครับต่อบาร์เรลแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับ ดับเบิลยู ที ไอ แล้วก็ Brent นะครับ Brent ก็ขึ้นไปเหมือนกันนะครับเนี่ยตอนนี้ก็หกสิบสองเหรียญ หกสิบเจ็ดเหรียญนะฮะ หกสิบเจ็ดจุดสอง เหรียญแล้วนะครับ ต่อบาร์เรลนะครับก็ไม่ต้องห่วงแล้วช่วงนี้ใครจะ ออกไปไหนมาไหนนะครับน้ำน้ำมันบ้านเราก็น่าจะปรับขึ้นตามด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาจะไปไหนก็แนะนำว่าให้คำนวณนะฮะให้ให้คำนวณระยะทางให้ดีนะครับ
ถ้าจำไม่ผิดเหมือนเคยได้ยินคุณหนุ่มอ่านว่ามีนักวิเคราะห์มองว่าเป้าราคาน้ำมันเบรนท์นี่น่าจะที่เจ็ดสิบเหรียญหรือเปล่าคะ
ใช่ตัวจริงๆตัวซาอุดิอาระเบียเองครับอยากเป็นตัวของประเทศซาอุดิเลยครับว่าเขาอยากจะให้ราคาน้ำมันนะครับขึ้นไปแตะที่เจ็ดสิบเหรียญต่อบาร์เรลนะครับ
อ๋อ ผลิตน้อยแต่ขายแพงนะคะ
ใช่แล้วใช่แล้วครับก็เขายอมเขายอมขาดทุนในเรื่องเขายอมเขายอมได้รับมีมีมีรายรับน้อยลงนะครับมาแล้วก็แลกแลกกับราคา ราคาสินค้าที่มันสูงขึ้นนะครับเดี๋ยวพอราคาสินค้าสูงขึ้นปั๊บก็อาจจะผลิตเพิ่มเข้ามากลับมาเป็นเท่าเดิมนะครับ โอเคมาดูข่าวเอ้ยมาดูกราฟนะครับโหวันนี้วันนี้เราเริ่มกันค่อนข้างเร็วนะปกติเราเริ่มกัน สิบโมงนะครับเราเริ่มอัดกันประมาณ สิบโมงตอนนี้เราเริ่ม กันค่อนข้างเร็วนะประมาณ เก้าโมงครึ่งนะครับ เช้านี้นะครับเช้านี้ตัวที่น่าสนใจนะครับตัวที่น่าสนใจก็จะมีจาก indicator ของคุณอเดอันโดนะครับ ตัวที่น่าสนใจจะมีปอนนะฮะ ปอนมี เอ็น ยู นะครับแล้วก็มี ยู แคท นะครับที่น่าสนใจเพราะว่าอยู่ในโซนที่ เราจะทำการซื้อขายได้พอดีนะครับแต่ ยู แคท นี่เริ่ม ยู แคท นี่เริ่มอยู่นอกโซนแล้วนะครับอยู่นอกโซนใครจะ short ก็สามารถ short ตามลงมาได้นะครับ ที พี ที พี คือราวๆหกสิบ pip นะครับแล้ว stop loss เก้าสิบ pip อ่าก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเป็น เอ่อ risk reward ratio ประมาณ ประมาณ หนึ่งต่อ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับประมาณนี้นะครับ ซึ่งไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยคุ้มค่าต่อการกดนะครับแต่ว่าตัวที่น่ากดที่สุดเลยก็คือเป็น เอ็น ยู ครับเนื่องจากว่า มันใกล้ stop loss มากๆแล้วนะครับ stop loss อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งห้าศูนย์ เนาะ นะครับราวๆสิบเก้า pip เองนะครับ สิบแปด สิบเก้า pip แล้วก็ ที พี คือ หนึ่งร้อยสามสิบ pip นะครับ ไกลมาก แล้วก็ risk reward ratio อยู่ที่หนึ่งต่อหกนะครับ โคตรคุ้มค่าเลยถ้าเกิดใครจะกดนะครับ แต่ว่าแต่ว่านะต้องมีคำว่าแต่ด้วย เพราะว่าก่อนหน้านี้เป็นเทรนขาลงนะครับ สิ่งที่เรากำลังจะทำอยู่ตอนนี้คือการสวนเทรนนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการการสวนเทรนแน่นอนว่าก็มีเรามี stop loss อยู่แล้วนะครับ ก็ผมให้ผมให้ win rate มันต่ำแล้วกันนะครับสำหรับหน้าเทรดนี้ถ้าเกิดใครจะเทรดนะครับ ผมให้ win rate มันต่ำเพราะว่าเรากำลังสวนเทรนอยู่เนาะแล้วก็วันนี้มีข่าวแล้วก็คาดการณ์ออกว่าออกมาว่า dollar index น่าจะแข็งค่านะครับทำให้มีโอกาสที่ราคาจะลงต่อได้ค่อนข้างสูงนะครับเทรดนี้ win rate ต่ำ อาร์ อาร์ สูงนะครับ ใครอยากใครอยากลองนะฮะใครอยากลองเผื่อฟลุกขึ้นไปถึง ที พี ได้ก็ก็ถือว่ากำไรมหาศาลเลยนะครับ เมื่อเทียบกับเมื่อเทียบกับ stop loss ที่เรามี อีกตัวหนึ่งครับปอนด์ปอนด์ก็เหมือนกันนะครับปอนด์นี่คือลงมา test แนวรับพอดีนะครับ test แนวรับแล้วก็อยู่ในโซนที่เราสามารถ buy ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เป็นหน้าเทรดที่ค่อนข้างโอเคอยู่ แต่ว่า stop loss ค่อนข้างไกลนะครับ stop loss ค่อนข้างไกลเมื่อเทียบกับสถานการณ์ตอนนี้นะครับ risk reward ratio หนึ่งต่อสองก็จริงนะครับ แต่ว่ามันมีโอกาสที่จะลงเยอะกว่านะครับอ่าแต่ก็ยังเป็นหน้าเทรดที่ที่ที่น่าสนใจเนาะอืม จริงๆเราเทรดก็ได้นะเราเราเราจะกด buy ก็ได้นะครับ ก็ก็บริหารตัว money management ให้ดีนะครับ เพราะ stop loss ค่อนข้างไกล stop loss เจ็ดสิบนะครับ แล้วก็ ที พี แรกก็ประมาณร้อยหนึ่งนะครับ แต่แต่ตัวนี้น่าสนใจกว่านะครับ ทองนะครับ ทองเนี่ย ตอนนี้ลงมาแตะ Fibonacci นะครับ สามสิบแปดจุดสอง แล้วเรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เนี่ยจะไม่ buy วันนี้จะ buy วันไหนนะครับ <laughs> ถ้าเป็นผมผมจะหาจังหวะ buy ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะครับ แต่ว่าเราต้องเผื่อ stop loss เอ่อไม่ใช่เผื่อ stop loss เราต้องเผื่อแรงเหวี่ยงของราคาด้วยนะครับ เพราะว่าทองทองเนี่ย พอมันแตะพอมันแตะตัว Fibo สามสิบแปดจุดสอง แล้วก็จริงนะครับ แต่ว่ามันอาจจะมีแรงเหวี่ยงของราคาที่ลงมาต่ำกว่า ลงมาต่ำกว่าตัวเส้นของ Fibo ได้นะครับ เนี่ยอย่างเช่นกรณีนี้เป็นต้นนะครับ กรณีแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเผื่อราคาหน่อยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะวาง stop loss นะ ผมแนะนำว่าวาง stop loss ไปแถวๆประมาณ พันหกร้อยหกสิบห้า แถวๆนี้นะครับ แล้วก็หาจังหวะ buy หาจังหวะ buy ขึ้นไปนะครับ อาจจะถัวเฉลี่ย buy ก็ได้ เราอาจจะยังไม่ buy เต็มข้อ สมมุติเราจะ buy หนึ่งหลอตใช่ไหมครับ ตรงเนี้ยหน้าตรงนี้เลยเนี่ย เราอาจจะเผื่อไว้ว่าถ้าเกิดมันมันมันไม่มีกรณีที่ราคา overlap ตัวตัว Fibo level ลงมาครับ เรามันกลับขึ้นไปเลย เราก็จะได้กำไรส่วนหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดราคามันจะมีการ overlap ลงมาเนี่ย เราก็ต้องแบ่งหลอตออกมา สมมุติเราจะกดหนึ่งหลอตใช่ไหม ตรงนี้อาจจะครึ่งหนึ่งคือ ศูนย์จุดห้า นะครับ แล้วก็ ไล่ลงมา ศูนย์จุดหนึ่ง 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 ลงมานะครับ จนจนแน่ใจแล้วว่า แนวเนี้ยเอาไม่อยู่นะครับ เราถึงจะ cut loss ทิ้งไปนะครับ cut loss บนพื้นฐานจำนวนเงินที่เราสามารถรับได้นะครับ เรามีพันเหรียญเรารับได้ที่เท่าไหร่นะครับ เรารับสมมุติเรารับได้ที่ ที่ห้าสิบเหรียญเราก็ต้อง manage lot ให้ดีนะครับ เพราะนั้นเนี่ย แล้วแล้วก็การเทรดแบบนี้เป็นการเทรดแบบ สวนเทรนนะครับ เป็น against trend นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็มีโอกาสนะครับ มีโอกาสที่เราจะ loss ค่อนข้างสูงนะครับ เราต้องใช้เงิน ถ้าเกิดเราเราต้องการจะเทรดเพื่อหาจุดกลับตัวที่มันแม่นๆจริงๆนะครับ ใครอยากได้ ใครอยากได้จุดกลับตัวที่มันแม่นอ่ะ เราต้องยอมที่จะเอาเงินของเราเนี่ยไปซื้อข้อมูลนะครับ ซื้อข้อมูลคือพยายาม buy และ stop loss ไปเรื่อยๆนะครับ ตามจุดแนวรับแนวต้านสำคัญต่างๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเจอจุดจุดจุดนั้นแล้วนะครับ ออเดอร์ที่เราได้ก็จะเป็นออเดอร์ที่ค่อนข้างสวย คืออยู่ประมาณ คืออยู่ปลายไส้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็ เสร็จแล้วก็ค่อยๆ พอราคามันกลับตัวขึ้นไป แล้วก็ค่อยๆ ไล่ buy เพิ่มขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็เป็น
ใช่
หนึ่งในกลยุทธ์ที่สามารถเทรดได้
ใช่ค่ะคุณหนุ่มเสร็จเทรดสวนเทรนนี่คือไม่รวยก็ล้างนะคะ
ไม่รวยก็ล้างเลยเหรอครับ
<chuckles> แซวเล่นแซวเล่นเพราะว่ามันเป็นจุดที่เรามองว่าเขาน่าจะกลับตัวได้ถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งก็คือมันไม่ใช่การสวนเทรนค่ะแต่เราเป็นการเริ่มต้นเทรนใหม่ต่างหาก
ใช่แล้วครับ <laughs> ใช่แล้วครับ ก็นั่นแหละครับ ก็อย่างที่บอกคือต้องเราต้องเอาเงินไปซื้อข้อมูลเรื่อยๆ จากการ stop loss นะครับ จนกว่าเราจะเจอจุดต่ำสุดที่แท้จริงเนาะ พอมันกลับตัวขึ้นไปแล้วเนี่ย ทีนี้เนี่ยก็จะเป็นทีของเราละ คือพอขึ้นไปแล้วก็ buy ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ buy ไปเรื่อยๆ จนมัน cover กับที่เราที่เราจ่ายไป แล้วก็เริ่มมีกำไรอะไรเงี้ย เราก็สามารถ set ที พี ได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับการอ่านข่าวแล้วก็วิเคราะห์กราฟนะครับจาก ATFX นะครับ ฝากไว้ประมาณนี้ครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ